น่าจะเป็น M7 นะครับที่ผมยิงไปเมื่อกี้น่าจะเป็น M7 นะครับ อุ้ย <coughs> ข้อดีมันก็มีมากกว่าข้อเสียกราบสวัสดีครับอยู่กับไมค์มะขามนะครับวันนี้อยู่กับเกม War Thunder Mobile กันนะครับ เกม War Thunder Mobile เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับผมตอนนี้ยังเป็นตัวเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับจะเข้าไทยเร็วๆนี้ เรามาเรียนรู้กันก่อนเลยนะครับว่ายิ่งรู้ยิ่งแบบว่ามีความรู้ก่อนยิ่งได้เปรียบก่อนนะครับ รู้การทำมุมของรถถังรู้ว่าควรยิงตรงไหน ถึงจะเข้าถึงจะทำลายรถถังในได้แค่นัดเดียวนะครับรถถังเนี่ยมันจะมีมุมและเกาะด้านหน้าที่หนา ยิ่งเกาะด้านหน้าหนามุมเยอะมุม80 70องศาเนี่ยยิ่งมุมเฉียงไป45องศาเนี่ยการสะท้อนของกระสุนเนี่ยยิ่งมากครับ มีโอกาสยิ่งการสะท้อนยิ่งมากนะครับผมตอนนี้ก็ เครื่องเริ่มแตกแล้วครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับผม การที่จะยิงรถถังให้เข้ามันต้องยิงด้านข้างนะครับด้านข้างเป็นจุดที่บางและองศาน้อยด้านข้างป้อมปืนด้านข้างตัวถังการยิงด้านหน้าของไทเกอร์เนี่ยไทเกอร์เป็นรถถังที่มีเกราะหนามากนะครับต้องยิงจากด้านข้างเท่านั้นด้านข้างที่เป็นมุมตรงต่อหน้าเราไม่ใช่จะเฉียง45องศาอย่างนี้กระสุนก็มีโอกาสที่จะ สะท้อนกระท้อนนะครับกระเด็นออกไปนะครับ ก็นั่นแหละครับผมก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นนิดนึงแนะนำให้ไปเก็บประสบการณ์ในการเล่นใน World of Tank Beat นะครับผม War Tank Beat War Tank Beat จะมีแบบมุมบอกมุมนู่นมุมนี้บอกนะครับ เนี่ยจะมีมุมนะครับผมมีมุม จะมีมุมด้านข้างนะครับอันนี้เป็นรถถังเบานะครับยิงเข้าได้จากทุกมุมอยู่แล้ว Tiger นะครับ Panther เนี่ยด้านข้างนะครับด้านข้างด้านข้างนะครับด้านข้างจะเห็นไหมครับมันจะมีช่องด้านข้างด้านข้างอยู่จะยิงเข้าง่ายนิดนึงครับผม จะไม่ใช่ความสามารถเยอะนะครับ จะบอกข้อเสียของรถถังที พวกรถถังตระกูลโซเวียตเลย พวกหมีขาวเนี่ยบอกเลยว่า ข้อเสียเด่นๆเลยก็คือว่าเรื่องการถอยหลัง ความเร็วในการถอยหลัง ในการถอยหลังช้ามากนะครับประมาณอยู่ประมาณ7กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าข้อดีเลยก็คือ เร็วเลี้ยวง่าย แต่ก็พอเอาตัวรอดได้นะครับก็พอเอาตัวรอดได้ข้อเสียอีกอย่างคือช่วงล่างจะบางมากและพังง่ายมากนะครับ โอเคครับผมเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าแล้วเจอกันครับสวัสดี โอเคครับผมก็เข้ามากันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะเล่นไปสายโซเวียตนะครับผม แนะนำถ้าอยากเล่นไปสายสมดุลก็คือสหรัฐอเมริกานะครับผมอังกฤษเอ้ยไม่ใช่อเมริกานั่นแหละเรียกภาษาบ้านเราก็คืออเมริกานะครับ ก็จะเป็นT-34ปี 1942นะครับจะเอาไปลุยนะครับผม Let's go ครับผม ค่อนข้างที่ก็จะกระตุกนิดนึงนะครับโทรศัพท์ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มันก็พอเล่นได้อยู่เด้อ setting อันนี้พอ setting โอเคเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ อรรถรสในการเล่นนะครับผม ด้านข้างนะครับด้านข้าง แนะนำอย่าห้าวนะครับเกมนี้จะวิ่งห้าวยิ่งวิ่งไล่ยิงไม่ได้นะครับผมคือนัดเดียวผมตายได้เลยนะครับ อันนี้ยังเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับอาจจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับแต่ครั้งก่อนนะเขาทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปเถอะนะครับหันข้างให้อย่างนี้ก็สวยดีครับ ถ้าหันข้างให้เราก็คือแบบเรา ยิงได้ง่ายเลยนะครับ อันนี้ที่อะไรเนี่ย เรียบร้อยไป2คันนะครับผมตอนนี้ก็ พังไปแล้วนะครับขออนุญาตซ่อมแป๊บนึง เป็นการยุดจุดนะครับยุดจุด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 อะไรเนี่ยยุดจุดนะครับยุดจุด จะมีจุด A จุด B จุด C นะครับผม นี่นะครับ E เราสามารถเอาปืนกลธรรมดายิงตีนนะครับได้นะครับตีนนะครับมีสิทธิ์พังได้ด้วยนะครับผม ปืนกลเนี่ยมันจะมีปืนกลมาให้เราด้วยนะครับเอาปืนกลยิงตีนนะครับด้านหน้านะครับผมไม่ใช่ด้านข้างด้านข้างนี่โอกาสพังยาก น่าจะเป็น M7 นะครับที่ผมยิงไปเมื่อกี้น่าจะเป็น M7 นะครับ อุ้ย เชี่ยพังเลยอ่ะนัดเดียว นี่เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่า1นัดมีสิทธิ์ตายได้นะครับ งั้นผมจะเอาคันเดิมไปแล้วกันเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเป็น KB ก็ช้าอีก เอาเป็นT-34 E Z T S S T Z แล้วกัน คันนี้ค่อนข้างจะเลี้ยวไวนะครับคันนี้บอกเลยว่าจะเลี้ยวดิฟแบบดิฟอะโตเกียวดิฟอะ แต่มันเวอร์ชันรถถังไงเนี่ย เป็นไงครับผมดิฟ <laughs> ดิฟดีมากนะครับอยากจะบอกให้ แดนมีข่าวแล้วสุดแล้วครับ ตอนนี้โหมดเครื่องบินยังไม่มานะครับยังมีโหมดแค่เรือรบรถถังนะครับ เชอร์แมนครับเชอร์แมน เรียบร้อยครับผม ลูกกระสุนมีการย้อยและความเร็วของกระสุนนะครับแนะนำให้ยิงดักหน้าไว้ดีกว่านะครับ ยิงดักขอไปครับขอไปครับกระตุกครับ งงเหมือนกันนะครับผม รถถังเราเป็นสหภาพโซเวียตนะครับ แต่เครื่องบินเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ ใช้ปืนกลยิงเจ้าก็ไปได้นะครับ ผมแจกระเบิดให้มันละ สองลูกตึงๆ โดนนะครับ เรียบร้อยนะครับพัง ถ้าไม่มีอะไรทำก็เอาเครื่องบินคามิกาเซ่เลยครับผมบันไซครับ ตอนนี้ทีมเราโอกาสชนะมีเยอะนะครับ มีสะท้อนนะครับกระสุนสะท้อนนะ เราสามารถเอาปืนกลยิงจริงนะครับ ไม่ให้รถถังไปไหนได้นะครับ เรียบร้อยนะครับผมพังไปที่เรียบร้อยนะครับ เราจะไปยึดจุดสีนะ พยายามอย่าหันข้างให้รถถังฝั่งศัตรูนะครับผม บอกเลยว่าเคยบอกไปแล้วว่าหนึ่งนัดเรามีสิทธิ์ตายได้นะครับ ถ้าอยากเก็บประสบการณ์ที่ดีก็ World of Tank Beat นะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าคำว่า World เนี่ย นั่นนะครับ มันจะมีมุมบอก จุดไหนยิงเข้าหรือไม่เข้าบ้างนะครับ ตอนนี้โอกาสชนะเยอะมาก สังเกตดูดีๆนะครับ เราขับออกไปนี้เราโดนยิงตายได้นะครับ ชนะแล้วนะครับผมชนะเป็นที่เรียบร้อย ตัวเกมยังเป็นภาษาตุรกีอยู่นะ ก็ต้องรอให้เขาอัปเดตใหม่อีกทีรอให้มันเข้าไทยอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็มีการลงทะเบียนใน Play Store แล้วครับ มีการลงทะเบียนใน Play Store ก็ ต้องโทรศัพท์ต้องแรม4ขึ้นไปนะครับแรม4 CPU G88 G 50 กว่านี่แหละขึ้นไปนะครับ นั่นนะครับแรม4ขึ้นไปจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ มาเล่นต่อดี โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ มาแนะนำ War Thunder นะครับ War Thunder เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเป็นเกมที่เปิดใหม่และเป็นเกมที่สนุกมากความสมจริง เน้นไปที่ความสมจริงและนัดเดียวคือมีสิทธิ์ตายได้นะครับ สมจริงสนุกมีเครื่องบินให้ขับ มีเรือรบให้ขี่ นี่นะครับเรือรบผมไม่ค่อยเล่นหรอกเรือรบบังคับยากเกิน <laughs> ไม่เคยเล่นเลยเรือรบเล่นแต่รถถังนะครับ ตอนนี้ก็รอไอเนี่ยรอเครื่องบินเข้ามานะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ไปเจอกัน EP หน้าแล้วกันเนาะ ขอให้ทุกคน สนุกกับวันสงกรานต์นะครับผมเจอกันนะครับในวันสงกรานต์ที่ให้สนุกนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วเจอกันนะครับสวัสดีจ้ามา